หนูเห็นอยู่ฝั่งนู้นไหมกำลังดูรถตัวเองด้วยความปลาบปลื้ม อาจารย์เดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ครับ
ครับ
อันนี้ธูปนะครับไปไหว้ด้วยกันครับมา
มาแล้วครับ
แยกเป็น3ดอกไอ้แยกเป็น5ดอกกับ9ดอกนะครับ
5 ดอก 5 ดอก
อันนี้ก็จะเป็นรถที่อาจารย์สุภวัฒน์เลือกใช้นะที่พี่ต่ายถ่ายลงมาเช้าก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA แป๊บหนึ่ง อาจารย์เดี๋ยวมาฝั่งนี้ดีกว่าครับฝั่งนี้มันเป็นกองวัสดุมันเยอะ พอดีจะพาลูกค้าไปฝั่งนู้นแต่มันเป็นกองวัสดุไง ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ก็อันนี้แนะนำการใช้รถเรียบร้อยก็รอแค่ ออกใบเสร็จแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเองวันมาจองก็มา สองคนอาจารย์วันมาจองเนี่ยอาจารย์มาสองคนเนาะ
มาสองคนครับ
มาน้อยมากวันมาจองมาสองคนวันรับรถมาสามคน นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ก็ให้ลูกค้าไหว้ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยนะครับก่อนออกไปก็ขอ ออกไปแล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวที่เป็น9ดอกนะครับที่เป็น9ดอกฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ที่เป็น5ดอกฝั่งขวามือนะของอาจารย์กี่ดอก
9
9 9ฝั่งซ้ายเลยนี่องค์ใหญ่เลยครับเนี่ย ของอาจารย์สุวัฒน์ตรงนี้เลย นี่ ฉากหลังเราก็จะมีหนังกลางแปลง อธิษฐานเลยนะครับอธิษฐานเลย FC จากบ้านกรวด ไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ไปรอที่รถเลยเดี๋ยวต่ายเตรียมดอกไม้ไปถ่ายรูปครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมดอกดาวเรืองให้ด้วยเตรียมไว้แล้ว กุญแจทองคล้องใจ แล้วก็จะมีกล้อง
อย่ามาหัว ปิดไฟ ปิดไฟไม่ใส่
พี่พาขอบคุณมากเลยครับพี่พา ทีนี้เราก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ปริ้นรูปให้ลูกค้าแล้วก็พาไหว้สูตรเดิมเลย สายเข้าอีกแล้วสายเข้าอีกแล้ว โอ้ท่านทองจันทร์ขอบคุณมากเลยครับผม มาอาจารย์ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปมา อุ้ยมาถ่ายด้วยกันครับมาถ่ายด้วยกันขออาจารย์ถือกุญแจเอาโบออกเลยครับเดี๋ยวเอาโบออก เดี๋ยวนี้ให้แม่บ้านถือ คือโบมาถ่ายน้ำกันครับ
มา
มาครับมา
เลขหมานเพิ่นนี่
เป็นอย่างครับเลขตัวใดมัน นั่งยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้โอเคโอเค
6776แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวต่ายขอนี่ให้ทางนี้ถือดีกว่าส่วนของ
เออ มาถือไปอีกถือไปอีก
อาจารย์สุภวัฒน์มาอยู่ฝั่งซ้ายครับมานี่
แห่งเขา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
ขอโทษนะครับนี่ ขยับมาตรงนี้นิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง อาจารย์อีกนิดนึงครับแหมกอดกุญแจรักมากเลย นี่เดี๋ยวแต่ให้นั่นไหมแบบนี้นี่ แบบถือเอียงๆแบบนี้ก็ได้ครับอาจารย์นี่นะนั่นแหละนะครับ โอเคครับนี่แหละสวยแล้วสวยแล้วรองเท้าวัยรุ่นมากๆครับโอเคมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ครับแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้กดไลค์กดไลค์โอเคครับผมครับ1 2ครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอารูปนี้จะปริ้นให้นะครับโอเคครับ1 2ขออีกรูปหนึ่งครับ1 2โอเคเรียบร้อย อันนี้อาจารย์จะเอาถ่ายเลนบ่ถ่ายก่อนบ่
บัว
บอติเอาจังสันเดี๋ยวถ่ายเก็บกันเลยสนะ
โอเคด้วย
เอานั่งถ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาพวงมาลัยมาให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับครับ
อู้ท่านน้องจันครับผมท่านน้องจันสุดหล่อผม ฝากท่านเอาไปกองไว้ผมนิดหนึ่งนะ ท่านน้องจันหมดแล้วเก็บเลย โอ้โห โอ้ท่านนี่เป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่หล่อที่สุด
ครับผมขอบคุณมากครับผม
คือผมไม่เคยเห็นใครหล่อเท่าท่านมาก่อนเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลยท่าน <laughs> เนี่ย
มันไม่มีหนึ่งชีเพจ TikTok มัน2,000 กว่า คนติดตามอ่ะ
อันนี้ก็กำลังจะปริ้นรูปให้ลูกค้า
ตอนนี้ 1,900
มันหลายรอบจังวะ
ก็ได้ อ๋อ
โอเคคือ สนอม
แล้วแบบได้ทำคนเยอะๆเนี่ยแล้วนึกถึงคนที่
แล้วก็รอบนี้นะได้ดอกดาวเรืองสดมากๆเลย สวยๆ โอ้ย อันนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จวันไหน ดอกดาวเรืองครับผมครับ รวยรวยเฮงเฮงเจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวต่ายถ่ายรูปให้มันจะได้ส่งไลน์ให้ โอเคครับมาเดี๋ยวอาจารย์มาไหว้ที่ตัวรถเลยครับมาทางนี้ เดี๋ยวต่ายเปิดประตูให้ ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวต่ายไปถ่ายรูปฝั่งนู้นเดี๋ยวอาจารย์หันมาฝั่งนี้นิดนึงครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็อธิษฐานเลยนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ ตัวเป็นพวงมาลัยก็แขวนที่กระจกนะครับแล้วก็ที่เป็นช่อก็เอาวางไว้ตรงคอนโซลนั่นแหละ รูปอ่ะเดี๋ยวต่ายเอารูปออกให้ก่อนก็ได้ นี่อันนี้ก็รูปนะ เอาตั้งตรงนี้ก่อนละกัน น่าได้ต่ายถือพานให้ โอเค นี่ เรียบร้อยแล้ว
ครับอืม อ่า
ครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยว ต่ายไปตามดูก่อนว่าใบเสร็จเสร็จหรือยังถ้าใบเสร็จมาแล้วก็เซ็นใบเสร็จแล้วก็ออกได้เลยครับผม
สัก3-4 โมงก็อาจจะมาเอา
รู้เรื่องละรู้เรื่องละ
มิวคันใหม่เลย
ว่าจะมาเอามิววันพรุ่งนี้หรือว่าจะเลื่อนไปเดือนหน้า
เชิญได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นมิวน่ะ
โอ้ถ้าวันนี้ได้ก็ไม่ต้องเทิร์นแล้วครับคันนี้ก็เอาไว้
ตั้ง18 ล้านเนาะ
ครับ
มิวไปอีกคันหนึ่งเนาะ
แสดงว่าไปแอบเหมาชุด18 ล้านมาแล้ว
โอ้ย18 หรือ36 ล้านสองชุดเลย
<laughs> ก็เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ขับรถดีๆเด้อครับเด้อ
ครับ มาขึ้น
ใครจะไปคันนี้เนี่ย
<laughs> เนี่ยดี
มาครับเชิญขึ้นครับผมเดี๋ยวต่ายจะได้ปิดประตูให้
ยายไปนั่งเอา โอ้ยนั่งหน้าเว้ยจะให้นั่งหลัง
ลืมลืม
จะให้นั่งหลัง
ลืม มาสองคนมีงานจะให้แม่บ้านนั่งหลังด้วย <laughs> เกือบ
ไปตั้งหลังไปก็นั่งตั้งหลังมันอะไรอยู่เลยอะไรนะ
อันนี้เดี๋ยวปิดประตูนะครับ
ค่ะ
บอกว่า ไปได้ก็ยินดีได้
มา
ไปขึ้นเลย กี่เปอร์เซ็นต์นี่ ฟิล์ม
หน้า60ข้าง80ครับ แต่ว่าไอ้ตัวยี่ห้อนี้มันก็ไม่ได้ค่อยเข้มเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ครับสวยอยู่กำลังสวย
ได้ มองเห็นไหม
เห็นครับมองเห็น เป็นห่วงเพื่อนมากเลย <laughs> แบตนี้ใกล้หมดละ ผมก็มาหอมอะไรก็ทำกับข้าวกินมันนี่ไหมโอ้แน่นอนจริงๆ หอมมากเลยท่าน ไปขอเขากินข้าวด้วยน่าเกลียดไหมฮะ
ไม่เขายินดีต้อนรับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วไปแล้ว